สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่สำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทีเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะเป็นสายๆนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เนื่องด้วยนะ วันนี้นะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านนะคะ น้องยุ้ยก็มีพระนะคะมาจัดโปรนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะห้าร้อยทุกรายการนะคะ ใครสนใจรายการไหนนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละรายการนะหนูจะแจ้งชื่อรายการที่หนึ่ง สอง และสามนะ ถัดไปนะคะก็พิษราคาเหมาเหมานะคะ โอนห้าร้อยนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ปิดเอ่อเป็นเก็บปลายทางนะคะ ก็จัดโปรให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้เก็บค่าบริการเพิ่มนะ ห้าร้อยก็คือจบนะคะสำหรับใครที่ปิดปลายทางนะ ก็ขออนุญาตนะคะ ให้ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะ ไม่มีปลายทางนะคะ โอนเท่านั้นนะ เพราะว่าหนูเคยโดนมาเยอะนะคะ พี่นะต้องขอประทานอภัยนะคะ แต่ว่าถ้าเคยซื้อขายกันแล้วไม่เป็นไรนะคะ พี่นะ เก็บปลายทางนะคะ เคยมีนะ พวกรับไม่รับของนะคะ สั่งเล่นนะ เยอะนะคะ พี่เยอะนะตอนนี้นะ ก็เลยหนูขออนุญาตนะสำหรับที่ใครไม่เคยซื้อขายกันขออนุญาตเป็นเงินโอนเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อนะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆค่ะก็พระนะคะ วันนี้มีทั้งหมดสามแถวนะ เดี๋ยวเราไล่เรียงทีละรายการนะคะ ขออนุญาตนะ ซูมนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ เผื่อวันนี้ใครไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนนะ นอนเล่นบ้านนะ เพลินๆนะคะพี่นะ นี่ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะ โอ้โห ดู เอาจริงๆ ราคานี้นะพี่นะ ให้วันนี้วันเดียวนะ ให้เฉพาะในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ นี่รายการแรกนะคะ เกรดนะ ทะลุซุ้มนะคะ ใบหน้าเนี่ยกลมเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ดูกุคาบนะคะ ความเก่านะคะพี่นะ หนูหยิบมาเลยนะคะ หยิบรวบมาเลยนะ พระต้องมีหลุดอยู่ในนี้แน่นอนนะคะ รับรอง นี่นะคะสำหรับรายการแรกนะคะ นี่รายการที่หนึ่งนะคะ ไม่ไม่สะดวกถ่ายรูปเพิ่มเติมนะคะ ปิดแล้วแจ้งปิดได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกนะคะ พี่ๆค่ะไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ พระไม่ได้อยู่นะ แล้วก็ อี พี นี้ขออนุญาตนะคะ ไม่มีรูปนะคะ ไม่ถ่ายรูปเพิ่มเติมนะ อ่ะรายการที่หนึ่งนะคะ พี่คะรายการที่หนึ่งนะ รอยแตกยุบยับนะคะ ย่นนะ โอ้โห ดู นี่ เนื้อค่อนข้างหนุบหนับเลยนะคะ พี่นะ รายการนี้นะคะ รายการมาอ่าเปิดตัวมาด้วยรายการแรกก็สวยงามเลยทีเดียว สวยทุกองค์นะคะ พี่นะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เข้าตาใครนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ถัดมานะจ๊ะ เป็นรายการที่สองนะคะ พี่นะ เรามาต่อกันที่รายการที่สองนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะ อันนี้อกวีนะคะพี่นะ นี่หน้าพักนะ เกลียวกลมเป็นเม็ดถั่วเขียวนะ เกศทะลุซุ้มนะคะ นี่นะคะคาบความเก่านะ พิมพ์ลึกๆ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่นะ ดูนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงนะ ไม่ธรรมดานะคะ นี่นะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่พี่คะรายการที่หนึ่งนะ อนาคตนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำช่องเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะให้น้องๆนะคะ มาช่วยไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราจะชี้แจงนะคะ เราจะแจ้งพี่ๆนะ ว่าหนูจะเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะ อาจจะเป็นพระแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หนูจะให้จ้างน้องมาไลฟ์นะคะ ให้เด็กๆมาไลฟ์นะ เพิ่มนะคะ เพิ่มยอดขายนะ รายการที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ถัดมานะจ๊ะ เป็นรายการที่สองนะคะพี่นะ อ่ะ มาสักครู่รายการที่สองนะ รายการที่สามนะคะ เห็นไหม หนูเนี่ยถ้าคุยอะไรนอกเรื่องนะ ไปเลยเรื่องรายการเนี่ย ทุกครั้งนะ สมองสั้นนะ ความจำสั้นนะคะ แต่มิตรภาพยืนยาวนะคะ มิตรภาพยืนยาว นี่รายการที่สามนะคะพี่ค่ะ เกตนะคะ ทะลุซุ้มนะคะโอ้โห รอยยุบยับย่นนะ สวยงามเลยทีเดียว ใครไวใครได้นะคะ ขอคนพร้อมโอนนะ เนื่องจากว่าหนูอ่ะ คือเซลล์แล้วนะคะ พี่นะ เซลล์นะ ไม่มีต่อรองนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะ ขายราคานี้นะคะ ไม่ต้องต่อแล้วนะคะ พี่นะ เพราะว่าหนูขายราคานี้ลดให้แล้วนะคะ นี่รายการนี้นะคะ เกรดนะ ชิดขอบซุ้มนะคะ รายการที่สี่นะ โอ้โห ดูคราบนะคะ ความเก่านะคะ พี่นะ มีอยู่เต็มองค์นะคะ นี่รอยแตกนะคะ ลาดำขึ้นเต็มไปหมดเลย โอ้โห ดูซอกแขนนะ พิมพ์ลึกๆนะคะ พี่นะ สวยจริงนะ นี่นะคะ รายการที่สี่นะคะอือหือรายการถัดมานะคะ มา เรามาต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ พี่ค่ะ รายการที่ห้านะ โอ้โห บอกเลยนะ รายการที่ห้าก็ไม่ธรรมดานะคะ คือวันนี้พระนะ อย่างที่น้องบอกนะคะ เหมามานะ หนูหยิบมาเลยนะคะ มีพระหลุดในนี้แน่นอนนะคะ คือหยิบมาเลยนะคะ พี่วีนะ เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้า ช่องยุ้ยพระบ้าน แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ นี่ ห้าร้อยทุกรายการนะคะ ราคาเบาๆ เหมาๆไปเลยนะคะ พี่นะ สององค์ก็หนึ่งพันนะคะ สามองค์หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ พี่พี่ค่ะ มา รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ พี่พี่นะ รายการที่หกนะ โอ้โห รายการที่หกสวยนะ ดูนี่ ดูผิวนะคะ แตกลายงาเชียว เกศทะลุซุ้มนะคะ รายการที่หกนะคะ หน้านะกลมเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะ นี่นะ ดูเนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะ แน่นๆนะพี่นะ รายการที่เจ็ดนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ พี่วิขานี่ โอ้โห อันนี้หน้าสวยนะ เรียวมากนะคะ หน้าเรียวได้รูปนะคะ เกศชิดซุ้มนะคะ อ่ะ รายการที่เจ็ดเนี่ยสวยมากนะคะ นี่ แล้วดูหน้าพระนะ ใครไหล่ขวานะคะ จะสูงกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยนะคะ พิมพ์สมเด็จนะ นี่ซอกแขนลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ค่ะ ด้านหลังเนี่ยรอยยุบยับย่นนะคะ แตกลายงานะคะ โอ้โห เห็นได้ชัดเจนนะคะ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ นี่ใบหน้านะ พระพักตร์สวยมากนะคะ เรียวได้รูปนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ พี่ขา รายการที่แปดนะ เราต่อกันไปยาวๆเลยนะคะ รายการที่แปดนะ รายการนี้นะคะ เกตนะ ทะลุซุ้มนะคะ รายการที่แปดนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ พี่ค่ะรายการที่เก้านะ โอ้โห อันนี้นะ ขอบข้างสวยนะคะ ยุบยับย่นนะคะ โอ้โห ดู วันนี้พระน้อยนะคะ จะใช้เวลานะ อาจจะคลิปจบไว้นิดนึงนะคะ รายการที่เก้านะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ พี่ค่ะ รายการที่สิบนะ อืม นี่พิมพ์สวยนะ หน้าก็สวยนะ เกศทะลุซุ้มนะคะ รายการที่สิบนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นขนมตุบตับเลยนะ รายการที่สิบนะคะ ขอบข้างสวยนะคะพี่นะ แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะคะ โอ้โห รอยแตกลายงาชัดเจนนะคะ นี่นะ มวลสารแน่นๆนะคะ สำหรับรายการที่สิบนะคะพี่ค่ะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ โอ้ หน้าเรียวได้รูปนะคะ เกศชิดซุ้มนะคะ แขนขวานะคะ ยกสูงนะ แล้วก็ใหญ่กว่าซ้ายนะคะ นี่รายการนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะพี่นะ อือหือ ให้ชม <coughs> ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ โอ้โห อันนี้สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ โอ้โห พิมพ์นี้สวยนะคะพี่นะ นี่ รอยแตกงานะคะ แตกลายงานะ นี่ยุบยับย่นนะคะ มีครบนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ ราคานี้นะพี่ไปเดินหาซื้อเองไม่ได้นะ ห้าร้อยนะจริง ได้พระเนื้อแบบนี้นะคะ หาไม่ได้นะคะพี่นะ อันนี้คือหนูเป็นราคาที่หนูเหมามา ซื้อมาในจำนวนที่เยอะๆนะคะพี่นะ เยอะๆนะ แล้วเราก็ถึงได้ราคานี้นะคะ ห้าร้อยนะ ปกติอย่างที่น้องบอกนะคะ พี่เดินไปซื้อเองนะ ไม่ได้นะ นี่รายการที่สิบสองนะคะ น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะ เกตทะลุซุ้มเลยนะคะ รายการที่สิบสองนะ อือหือ สวยจริง นี่ให้ดูหน้าพระพักตร์นะคะ อ่า ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นรอยนะคะ ยุบยับย่นนะ แตกลายงานเนี่ยชัดเจนมากนะคะ เนื้อเนี่ยหนึบนุ่มนะคะ รายการนี้เนื้อหนุบนุ่มนะ รายการที่สิบสามนะคะ พี่วิขาเนื้อหนุบนุ่มเชียว อื้อหือ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ อยู่ในกรอบเรียบร้อยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ต้องการนะ พระที่เลี่ยมกรอบแล้วนะคะ พี่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมนะคะ เลี่ยมให้แล้วนะคะ เพียงแค่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ อย่างที่น้องบอกนะคะ ราคานี้ไปหาเดินซื้อเองยังไม่ได้เลยนะคะ มา แถวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพระที่อยู่ในกล่องนะคะ พร้อมนะ หนูเขียนไว้เรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นพระสมเด็จนะ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะคะ จะได้กล่องไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวกล่องแตกนะคะ กล่องสภาพดีทุกอันนะพี่นะ นี่นะ จัดโปรอย่างที่บอกนะคะ เอาเพียงแค่ห้าร้อยนะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ อ่า นี่ โอ้โห ดูนะคะ โคตรเก่าอะนะ คราบกุความเก่าเนี่ย นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นนะ เป็นรอยยุบยับย่นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยแตกงา นะคะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห รายการที่สองนะคะสำหรับเอ่อพระนะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะที่อยู่ในกล่องนะอ่านี่จะเป็นพิมพ์ปกโพนะคะพี่นะเขียนมาเรียบร้อยลงหน้ากล่อง นี่พระสมเด็จนะ พิมพ์ปกโพนะคะ อ่าซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ มีฐานแซมมาด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะนี่ ฐานเป็นเส้นคู่ด้วยนะคะ นะรายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สามนะคะแจ้งด้วยนะอยู่ในกล่องรายการที่สามนะเนื่องจากว่าพิมพ์เจดีเนี่ยมีสององค์นะพี่นะ ขออนุญาตนะคะเขียนแจ้งน้องสักนิดนึงนะคะว่าเป็นรายการที่สามนะที่อยู่ในกล่องนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะคะนี่ ผิวเนี่ยสวยทีเดียว แตกนะคะแล้วก็มีลาดำนะคะขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ รายการที่สามนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะคะ อยู่ในกล่องนะแจ้งด้วย มารายการสุดท้ายนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็นพิมพ์เจดีเช่นเดียวกันนะพิมพ์เจดีมีอยู่สององค์นะคะแต่ว่ารายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะ อ่ะ รอยยุบยับย่นนะคะชัดเจนนะแตกลายงานะคะ นี่นะปิดท้ายด้วยของสวยนะคะท้ายคลิปนะ เหมือนเดิมนะคะเรามาชมช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะอ่านิดนึงนะคะพระนะใครปิดพระวันนี้นะคะขออนุญาตจะส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะเนื่องจากไปรษณีย์แถวบ้านปิดนะคะพรุ่งนี้จะส่งให้ทุกรายการนะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ